เอา มาปรุงต่อรอให้ไอเย็นไอร้อนมาออกนิดหนึ่ง รอให้ไอร้อนมาออกนิดหนึ่งแล้วก็เครื่องเทศ เพียบ พริกข่ากระเทียมหอมสะระแหน่แล้วก็พริกลูกโดดพริกสด แล้วก็ผัก ทางนี้คือผัก ทางนี้คือผักกับแต่อันนี้ทางนี้คือน้ำต้มซุป ทำเรียบร้อยแล้ว ให้มันไอร้อนมันออกนิดหนึ่งคลายตัวนิดหนึ่ง เตรียมจานไว้เลย อันแรกก็มาแล้ว จุดๆข้าวคั่ว ข้าวคั่วจุดๆช้อนก่อน อาหาร ประเภทลาบนี่ขาดไม่ได้คือข้าวคั่ว ใส่เยอะๆแล้วแต่คนชอบ ไม่จำกัด พริกป่น พริกป่นนี้ก็ไม่จำกัดแล้วแต่คนชอบ ผงนัวก็แล้วแต่คนชอบแต่นี่ไม่ชอบใส่นิดเดียวพอ เผื่อมีใครมากินด้วยเขาจะบ่นว่าไม่อร่อย รสดีก็แล้วแต่คนชอบ ปกติเนื้อปลามันก็อร่อยแล้วเนื้อปลาตองเนื้อปลากาย น้ำปลาร้าก็แล้วแต่คนชอบ น้ำปลาก็นิดหนึ่งก่อน ชิมแล้วไม่พอดีค่อยเพิ่ม เครื่องเทศนี่ เตรียมไว้พอดีแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักชีฝรั่งหรือหอมเปรย์ใส่หมดเลย หอมแดงกระเทียมทีนี้ หอมแดงกระเทียม อันนี้ไว้แต่ง ลูกโดดเผื่อมีคนชอบ โอเคแล้ว อ้าว ได้กินแล้วทีนี้ โอ้โห ทำไมมันหอมอร่อยแบบนี้ ยังไม่ชิมก็อร่อย มาดูใกล้ๆเลย โอ้โห ลาบปลากาย วันนี้มาเลยลาบปลากายให้กิน ชิมนิดหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าเชื่อมั่นในฝีมือเกินไป ชิมนิดหนึ่ง ลาบปลากายสุก ยกหนึ่งนิ้วพอดี ยกนิ้วให้เลยโอ้ยลืมมะนาว โอ้ยตายแล้วโอ้ย นี่หน้า มะนาวไม่ได้เตรียมไว้ โอ้โหเจ้าของสวนมาเอง ลืมมะนาวนี่หน้ารถปลาเล่มปลาเล่ม เรียบร้อยโรงเรียนลาบปลากายสุก เนื้อปลาล้วนๆไม่มีแป้งไม่เหมือนลูกชิ้น เนื้อปลากายล้วนๆโอเค เตรียมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟเลยนี่ โอเคมาเลยวันนี้มีปลากายลาบปลากายต้มน้ำซุปปลากายแล้วก็มีข้าวเหนียว สุดยอด สวัสดีขอบคุณที่ติดตาม